ายใหญ่โต ข้อห้าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง อนิจจังการเห็นอนิจจัง ซึ่งต่างจากที่พ่อท่านสอนมากเลย คือการเห็นอนิจจังของเขาเนี่ยมันเป็นการเห็นแบบ โลกียะอนิจจัง หรือไม่ก็เป็นอนิจจังแบบตรรกะ เดี๋ยวพ่อท่านค่อยสอนเรื่องการเห็นอนิจจังแบบโลกุตระนะครับ ข้อห้าก็บอก เราฝึกความรู้เท่าทันตนเอง ผ่านการรู้สึกตัวได้ตลอดเวลา ทุกสถานการณ์ เพราะความคิดเกิดขึ้นตลอดเวลา ความรู้สึกตัวนี้เราจะรู้กายเคลื่อนไหวก็ได้จะรู้ใจเคลื่อนไหวก็ได้ หรือเราจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกของสิ่งรอบข้างก็ได้ เมื่อเห็นความเคลื่อนไหวของรูปนามทั้งภายนอกภายใน เห็นบ่อยๆใจก็จะเกิดความเข้าใจในสิ่งสำคัญนั้นว่าไม่เที่ยงอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นทั้งนั้น ยึดไว้ไม่ได้เลยนี่ครับ เขาเห็นความไม่เที่ยงอย่างนี้ครับ นั่นคือ ความไม่เที่ยงแบบโลกียะ หรือตรรกะแท้ๆ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรโลกุตระก็รู้ได้อย่างนั้น อ่าทีนี้ความไม่เที่ยง นะที่ มันเกิดโดยสภาพความเป็นของมัน
ครับ
เราจะเป็นผู้ที่รู้จักความไม่เที่ยงนั้นและจะเข้าไปช่วยให้เกิดความเที่ยงไหม
ครับ
นะ เพราะว่าความเที่ยง นิพพานนี่เที่ยง
ครับ
เพราะอันนั้นควรจะช่วยให้เขารู้จักความเที่ยงนี้ว่าอันนี้เนี่ยควรทำให้เที่ยง อย่างนิพพานนี่ควรทำให้เที่ยงแข็งแรงถาวร นะ ให้แข็งแรงถาวร นะ เราก็ช่วยหรือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะไปช่วย ทำให้ยืนนาน ทำให้อยู่ยาวๆนะ
ไม่กลับกรอกไม่กลับกลาย
ไม่ เช่นอาตมากำลังระดม กำลังปลุกเราให้มาทำพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย
ครับ
ให้แข็งแรงมั่นคง ให้ทุกคนมาช่วยกัน ทำยืนยืนนานๆยาวๆเพราะว่า เรา ทำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ดีมีประโยชน์คุณค่าเนี่ย คมนาคมก็ส่งได้มากแล้ว และมันเป็นหนึ่งในโลก ที่คนเขายัง ตอนนี้ก็เกิดเดือดร้อนกันขึ้นมาธรรมชาติมันแปรปรวนธรรมชาติมันทำให้ ลดการผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นมานะ หรือว่าในกลุ่มที่มันไม่ต้องมาเขาเขาไม่ได้เอาเวลามาทำพืชพันธุ์ธัญญาหารแต่เขาเอาเวลาไปเสียอันอื่น เขาเอาไปประชุมประท้วงกันเขายังไปแย่งอำนาจกันเขายังไปสร้างอาวุธกันเขายังไป สร้างเหล้ามาเครื่องมอมเมายาเมาอะไรมาอะไรกันอะไรทั้งนี้เป็นต้น ไปทำสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยหรือยังไม่อยู่ในกาละที่ควรทำ เร่งเอามาทำสิ่งที่ควรเร่งร้อน ควรที่รีบร้อนและสิ่งที่มี อุปสงค์ มีดีมานด์ที่มากกว่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เร่งรัดพัฒนาระดม เอาพลังงานเอาแรงงานมาอย่างที่อาตมาสรุป และที่มาช่วยกันมามาร่วมกันที่นี่แหละจะมีที่สถานที่เยอะ แล้วก็ช่วยกันนำพาที่จะทำพืชพันธุ์ธัญญาหารกันก็ มีทั้งผู้รู้มีทั้งแรงงานที่ร่วมกันสนุกสนานด้วย มีทั้งโอ้โหบันเทิงเริงรมน้ามาทำ เนี่ยร้องเพลงไปด้วย มีกันปรบมือเรียกประชุมเรียกอะไรต่างกันด้วย
มีรหัสด้วยมีรหัส
มีรหัสมีการทำอะไรกันโอ้เยอะแยะมีสิ่งที่ประกอบ
วันนี้วันครบคุ้มฮะมีเด็กๆไปร่วมกับผู้ใหญ่
อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง เรา ระดม ชักนำระดม พรักพร้อมให้ มา ทำงานอันนี้ มาผลิตอันนี้ มาลงแรงงานอันนี้มาทำผลผลิตอันนี้ ให้มันได้มากๆนะ เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะพัดออกยังยังยังมีดีมานด์สูงเพราะฉะนั้นทุกคน supply ให้ ให้มากๆได้อยู่ ตอนนี้ ได้อยู่ อย่าว่าแต่ สิ่งที่มันผลาญโดยไม่มีเวลามาทำมันนี้มาก หรือว่าโควิดมันทำให้คนขาดแรงงานหรือขาด การติดต่อ ขาดการเชื่อมโยงอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็เลยขาดผลงานขาดผลผลิตกันขึ้นมา แม้แต่คนที่มันยังโง่ยังเสียเวลาเอาไปเตะลูกฟุตบอลเอาไป โอ้โหหิ้วหิ้วเอาไปทำอะไรเฮฮาแม้แต่คนเอาไปประท้วงสิ่งที่มันไม่เขามันไม่ควรประท้วงอ่ะ พลังงานมันไปประท้วงกันโอ้โหต้องเป็น อย่างอเมริกานี่มากกว่าไทยอีกนะ มุมไปไปประท้วงเสียเวลานั้นดูอย่างนั้นอ่ะ มากกว่า มันไร้สาระหรือมันไม่ควรเป็นสิ่งที่ไม่ควรตาม มหาประเทศสี่ อะไรพวกนี้ พวกนี้มันไม่มีในคำสอนพระเจ้าไม่มีคำสอนในศาสนาพุทธนะ ไอ้ประท้วงไอ้อะไรอะไรต่างๆนานาพวกนี้ยังไม่มีหรอกคำสอนไม่มีบัญญัติของพระเจ้าหรอก เพราะถ้าคุณไม่รู้จักมหาประเทศสี่ คุณไม่รู้จัก สัพพริสมเจ็ด คุณก็ แยกไม่ออกว่าควรช่วยหรือไม่ช่วย คุณก็กลายไปเป็นผู้เป็นกลางมิจฉาทิฏฐิ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีคุณก็ไม่ช่วย พวกนี้ก็เสียประโยชน์
ครับ คราวนี้ ข้อที่ห้าที่เขาว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นอนิจจังแบบโลกียะ เขาคงไม่มีโอกาสได้ฟังว่าพระท่านสอนการเห็นอนิจจังแบบที่พระท่านสอน
อืม
ว่า เห็นโดยการทำให้กิเลสมันมีอำนาจไม่เท่าเดิม
อ่าใช่ กิเลสมีอำนาจเรามีกิเลสมีอำนาจมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
อ่าอย่างนั้นปล่อยให้มันไม่เที่ยงอย่างนั้น กิเลสมันไม่คงที่หรอกแต่กิเลสมันหนาขึ้นหนาขึ้นเนี่ยอาตมาก็อธิบาย
อย่างนั้นไม่ควร
ไอ้อย่างนี้ผิด
ยังไม่ควร
ไม่ควร ถ้ามันไม่เที่ยงให้กิเลสมันลดลงลดลงเอออย่างนี้ควร
ครับ
อย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมล่ะอ่าหรือแม้แต่คุณจะไปช่วยพูด ไอ้พูดอย่างนี้ไปส่งเสริมสิ่งที่ไม่สมเหมาะสมควร คุณจะไปช่วยพูดทำไมอ่ะ
ครับ
อ่าถ้าคุณไปพูดอยู่ก็คือเสริมความไม่เที่ยงให้เที่ยง คุณไปช่วยพูดเนี่ยคุณไปเสริมความไม่เที่ยงให้เที่ยงใช่ไหม
ครับ ทั้งนิพพานนั่นแหละพูดพูดนิพพาน
อ่า อ่าเพราะไอ้สิ่งที่ไม่ควรคุณไปเสริมทำไม
ครับ
ยิ่งไปลงมือทำ คุณไม่ควรคุณควรลงมือทำแต่คุณทำไมไม่ควรคุณไม่ทำไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ควรดิ ก็ต้องลงมือทำมันยิ่งต้อง ต้องการแรงงานต้องการคนแรงงานช่วยนะคุณก็ไปลงมือทำ ต้องการนะและควรด้วยแต่ถูกต้องด้วยแต่คุณไม่ทำมันคุณก็ไม่ควร คุณทำสิ่งไม่ควรในสิ่งที่ควรคุณไม่ทำสิ่งที่ควรในคุณสิ่งที่ไม่คุณไม่ทำในสิ่งที่ คุณมันควรแต่คุณทำไม่ควร ควรจะไปทำ
ครับ
แต่คุณไม่ควร
คุณกำหนดเองว่าไม่ควร
คุณกำหนดเองว่าไม่ควร
ครับ
กำหนดสิ่งที่ไม่ควรว่าเป็นควร ทั้งที่เหตุปัจจัยทุกอย่างทั้งกาลเวลาทั้งเนื้อหา สิ่งแท้ กำลังต้องการเป็นประโยชน์ขาดแคลนจำเป็น แต่คุณก็ไม่รู้รอบ เมื่อไม่รู้รอบคุณก็ เห็นว่าสิ่งที่ควรคุณก็ทำว่าเห็นว่าไม่ควรเพราะคุณไม่รู้รอบคุณก็เห็นว่าไม่ควร แต่ถ้าคุณรู้รอบคุณจะเห็นว่าควร
ไปตามมรรค ไปตามมรรคนะฮะที่ชอบที่ชอบอะ
ตามที่มัก
ตามที่ชอบที่ชอบ
<laughs> ไม่ใช่มรรคองค์แปดไปตามมรรค
เรื่อง
ตามมรรคตามที่ชอบที่ชอบ